เผาศพครับโอ้โหร้อนก็ร้อนมากเลยเนี่ยโอ้โหแต่ก็ไม่เป็นไรครับไวครับบ้านเราดีอย่างพิธีการไม่มากครับกล่าวประวัติความดีก็เดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับแต่บ้านเราดีอย่างเขาไม่กล่าวประวัติความชั่วครับถ้ากล่าวประวัติความชั่วนะวันหนึ่งก็ไม่ได้เผากันจริงไหมนั่นบุคคลธรรมดานะครับถ้าระดับผู้นำประเทศของเราถ้าตายอ่ะ เพื่อนๆว่า อาทิตย์หนึ่งจะได้เผาไหมนะผมว่าไม่ได้เผาว่ะถ้าเอาความชั่วมากล่าวนะ ไม่ได้เผาอะผมว่าเผลอๆเป็นครึ่งเดือนหรือเดือนนึงเพราะว่าความชั่วมันเยอะมากกว่าความดีไงเชื่อไหม หรือใครจะปฏิเสธ